สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊หมูเจลโท Official ไปพี่น้อง ตื่นเต้น มาล่อเอาชุดนะคะ พอดีมามีสั่งชุดมา ให้ศิลปินนะคะ ตอนนี้เขากำลังเดินทางมาพี่น้อง เจ๊หมูก็มารอจอดรออยู่ เพิ่นว่าอีกห้านาทีจะมาฮอดนะคะ มาจากขอนแก่นพี่น้อง สี่ท่านบ่นี่อีกเลยเวลาอีกสิบนาทีนะคะ เขาจะขึ้นโชว์เป็นโชว์แรกแล้วนะคะพี่น้อง ไม่รู้จะทันไหม เดี๋ยวมาล่อลุ้นนำกันนะพี่น้องเนาะ เจมูกันลุ้นนี่ <laughs> ลุ้นมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นชุดใหม่นะพี่น้องก็จะขึ้นโชว์แรก ตอนนี้เขาก็เปิดงานไปแล้ว แมนขั้นนี้ปะ ไม่ใช่นะคะ รอนำกันนะพี่น้องเนาะ ชุด ว่าอีกหานาทีก็โดนเท่านี้ ตอนนี้ก็ สองสามทุ่มสิบแปดแล้วนะคะ มันบอกว่าเป็นรถแท็กซี่ ใส่เนาะ คือไม่เห็นไฟรถเลยพี่น้อง มันได้เห็นไฟรถเลย เหลือ เวลาอีก สิบสองนาทีนะคะ รุ่นไปยากคัก รุ่นไปยากคักนะวันที่ท่านบอกนะพี่น้อง น่าจะเป็นคันนี้หรือเปล่า ติดไฟแดงอยู่เห็นบ่ ใช่ไหมนี่ใช่รถแท็กซี่บ่พี่น้อง แมนแมนคันนี้แหละพี่น้อง คันนี้แหละค่ะ โอ้บ่แม่นเขาขึ้นโชว์แล้วบ่เนาะ เพิ่นมาแต่ขอนแก่นค่ะตอนไอ้พอดีเจ๊หมูอ่ะออกมาก่อนนะคะเห็นเห็นมามีทักมาตอนแรกนึก อาเจ๊หมูมาฮอดหนองบัวลำภูแล้วเนาะค่ะเอ้ยหน้ากลางแล้ว ก็รอ ตอนแรกถ้าถ้าอยู่อุดรน่ะจะจะวนกลับไปเอาให้อยู่เนาะค่ะ เนี่ยมันมาฮอดแล้วพี่น้อง พอดีมามีเลยบอกว่าอ่าจ้างแท็กซี่แล้วว่าซั่น อืม ชุดอยู่ไสค่ะ <laughs> โอ้
เอ้าใส่แล้วบัด
อันไหนล่ะ ออกมาจากวงนี่ค่ะ โอ้มาเป็นกองยังสิเลยบ่
แม่นครับ
โอ้ เพิ่นจ่ายเงินแล้วมาค่ะ
เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปส่งเพิ่นนะ
ค่ะ
โอ้บ่แจ้งนำ
แจ้งบ่ <laughs> เร็วๆเพิ่นเฝ้า ค่ะ ขอบคุณนะคะ ไปพี่น้องได้แล้ว <laughs> ไปทำนี้ก่อนเด้อเดี๋ยวเจ้หมูไปก่อน
สาวน้อยลำเพลิน สาวน้อยลำเพลินโชว์สาวน้อยลำเพลิน สาวน้อยลำเพลินโชว์ หมอลำน้อย ขวัญใจพี่น้องทั่วแดนขอฝากไว้ในอ้อมแขนขอมนต์แฟนช่วยเชียร์นะเด้อ แห่งนี้และเพียงการมุ่งสร้างสรรค์ผลงานเสมอ หอดเวลาแล้วเด้อแฟนเด้อหมอลำไอดอลสิพาก่อน สาวน้อยลำเพลินโชว์ลำเพลินโชว์ลำเพลินโชว์สาวน้อยลำเพลินโชว์ลำเพลินโชว์สาวน้อยลำเพลินโชว์โอ้ฮะโอ้ละฮะโอ้ฮะโอ้ โอ้ฮะโอ้ได้ยินเสียงโอ้ละนอ หมอลำเพลินรุ่นใหม่ขวัญใจพี่น้องทั่วแดนขอมอบเสียงพิณเสียงเพลงเพื่อตอบแทนที่ท่านเมตตา หมอลำไอดอลฟังแล้วสะออนเพลิดเพลินอุรา ขอบคุณเจ้าภาพศรัทธาทุกท่านที่มาชมศิลปะบ้านเรา สาวน้อยลำเพลินโชว์ลำเพลินโชว์ลำเพลินโชว์สาวน้อยลำเพลินโชว์ลำเพลินโชว์สาวน้อยลำเพลินโชว์โอ้ฮะโอ้ละฮะโอ้ฮะโอ้ โอ้ฮะโอ้ได้ยินเสียงโอ้ละนอ หมอลำเพลินรุ่นใหม่ขวัญใจพี่น้องทั่วแดนขอมอบเสียงพิณเสียงเพลงเพื่อตอบแทนที่ท่านเมตตา หมอลำไอดอลฟังแล้วสะออนเพลิดเพลินอุรา ขอบคุณเจ้าภาพศรัทธาทุกท่านที่มาชมศิลปะบ้านเฮาสาวน้อยลำเพลินโชว์ลำเพลินโชว์ลำเพลินโชว์สาวน้อยลำเพลินโชว์ลำเพลินโชว์สาวน้อยลำเพลินโชว์สาวน้อยลำเพลินโชว์ลำเพลินโชว์ลำเพลินโชว์สาวน้อยลำเพลินโชว์ลำเพลินโชว์สาวน้อยลำเพลินโชว์โอ้ฮะโอ้ละฮะโอ้ฮะโอ้แม่หน่อยน้องโจขอขอบคุณแฟนแฟนโอ้ฮะโอ้ละฮะโอ้ฮะโอ้สาวน้อยลำเพลินโชว์ขอขอบคุณแฟนแฟน โอ้ยน้องนางมามาแล้วลำเพิ่นมองไม่มามาแล้วลำเพิ่นมองไม่ฝากใจพี่น้องยังพ่อแก้วลำทุกเขตกำไอ้น้ำซอยน้ำดุนทุกเขตกำไอ้น้ำซอยเสียดุนที่ว่าลืมขอบคุณแฟนเพลงทุกท่าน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 